ฮัลโหล
Hi
วันนี้วันอังคารที่ สิบห้า
ใช่เลย
มกราแล้ว
เราใกล้จะจบม หก กันแล้ว
ใช่ นี่คือวันสุดท้ายที่เราจะใส่ชุดพละของโรงเรียนนี้แล้ว
ใช่เลยวันนี้เราก็เลยจะทำกิจกรรมหนึ่งอย่างกับหกทับสองค่ะ
ใช่แล้ว
กิจกรรมคือ
กิจกรรมอะไรฉันไม่รู้ชื่อ
อาร์ พี Show
เออ อาร์ บี Show หกทับสอง
<laughs> นั่นแหละค่ะ
Survival ไป
ค่ะ เดี๋ยวเราจะถามคำถามนะคะ คำถามคือ
คำถามก็คือ คิดว่าหกทับสองเนี่ยระหว่างสวยหรือรวย และเพื่อนจะคิดยังไงมากกว่ากัน โอเค ประมาณนี้แหละ
อ้าว แล้วสำหรับ คิดไงคะ
ก็เราก็คิดว่า เราก็คิดว่ารวยดีกว่า เพราะสวยอยู่แล้วทุกคน
ไอ้ยะ <laughs> ขอสามคำให้หกทับสองค่ะ
ขอสามคำคือรักมาก
เย้
ๆ เย่
เล่นกันเอง
ไปกันต่อเลย
<laughs> ไปกันต่อนะคะ ตึ๊งตึ๊งตึ๊ง
มึงดึงมาสักคนดิ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออิง
เฮ้ย มึงทำดิมึงทำ
คำถาม อืมคิดยังไงกับหกทับสองคะ เราสวยหรือรวยคะ
แม่งทุกอย่างเลยอะ
ไม่ได้ต้องเลือกได้อย่างเดียวค่ะ
ไม่ได้ต้องได้อย่างเดียว
สวย
ทำไมอ่ะ
เพราะเราสวย
ขอสามคำให้กับห้องหกทับสองค่ะ
มึงจะได้
รักโคตรๆอะ
ย่าต่อไปค่ะ
เอาผู้มาดิ เอาผู้ผู้เอาผู้เอาผู้มาตัดทอง
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ว้าย สวัสดี
ขอคู่เลยค่ะ คู่เลยค่ะ
เอาคู่เลย
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ออยค่ะ
ชื่อ
พีนค่ะ
อ่าขอคิดยังไงกับหกทับสองคะ เราสวยหรือเรารวยคะ
ตอบไปแล้ว สวยและรวยค่ะ
ไม่ได้ค่ะ ได้คำตอบเดียวค่ะ
ไม่ได้ได้อย่างเดียว
สวยค่ะ
พี่เนี่ยคะ พี่นะคะ
สวยค่ะ
ทำไมคะทำไม
รวยอยู่แล้ว
ไอ ขอสามคำให้หกทับสองค่ะ
สวยทุกคน
สามคำค่ะ
น่ารักอ่ะ
อ่าคนต่อไปค่ะ
เย้
อ่าโหลเฮ้ยอย่าทำเป็นเงาตามตัว
อ่านแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาใหม่เอาใหม่
ชื่ออะไรคะ
ชื่อแพทค่ะ
คิดยังไงกับหกทับสองคะ เราสวยหรือเรารวยคะ
เราสวยค่ะ
ทำไมอะคะ
ก็สังเกตหน้าตาที่ถ่ายมาแต่ละคนนะคะ
ขอ
ส่วนความรวยนี่ก็ใช้ความสวยในการหางานค่ะ
ขอสามคำให้หกทับสองเลยค่ะ
เออชอบคนรวยค่ะ
เด็ดมากค่ะเราไปกันต่อนะคะ
เด็ดค่ะ ไปกันต่อ ไปไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาแลกพิธีกร
ไปไหนอะเกตนะ
แล้วก็
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเกรซค่ะ
เดี๋ยวก่อนที่จะถามคำถาม มีคนบอกว่าสวยที่สุดในห้องคิดว่าไง คิดว่าเป็นเรื่องจริงหรือเป็น
คิดว่าเป็นเรื่องจริงค่ะ
อ้ายคิดว่าหกทับสองสวยหรือรวยคะ
สวยค่ะ
ทำไมอะคะ
ก็ก็สวย
เอาเอาจบจบค่ะจบ
ก็ ก็เหมือนเราเหมือนเราหรือเปล่าทั้งห้องเหมือนเรา
โอ้ ย
โอเค
ขอขอสามคำให้หกทับสองนะ
อย่าเอากล้องหลบดิ
ขอสามคำให้หก
สามคำอะไรดีอะสวยทุกคน
อ่าจบค่ะจบจบมันไปนะคะ เปลี่ยนค่ะ
เบื่อจังไม่มีอะไร
นี่ขอโทษนะคะ ขอรบกวนเวลาหน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
แนะนำตัว
กันหน่อย แนะนำตัวกันหน่อย
น้ำน้ำ
แนะนำตัวกันหน่อยเร็ว
น้ำ
เอาใหม่ค่ะชื่อ
น้ำ
ส้มค่ะ สแตม
พิมพ์
ไม่โดดชื่ออะไรคะ
ชื่อแพม
ไม่รู้ชื่อ
ไม่มีแพนโดราแพนโดรา
ชื่ออะไร ชื่อกิฟต์ชื่อกิฟต์
ชื่อแพนโดรา
ค่ะวันนี้เรามากับคำถามว่า คุณคิดว่าหกทับสองสวยหรือรวยคะ
สวยและรวย สวยและรวยมาก
ใช่สวยและรวยมาก
คิดว่าเลือกได้อย่างเดียวค่ะ
เลือกได้อย่างเดียว
ระวัง
รวย
สวยทำไมอะคะทำไมถึงเลือกรวย
ดูดิใช้ iPad iPhone กันทั้งห้อง
คิดยังไงคะ
สวยสวยจริงๆ ทุกคนสวยมากดูจากหน้าตากล้องได้
สวยค่ะ สวยพอ
คิดว่าไง
ขอขอหน้าไกลๆยุงกัด
คิดว่าไงคะ
เออ
คิดว่าไง
สวย
คิดว่าไง
สวย
คิดว่าไงคะ
สวยและรวยมาก เนี่ยเราห้องสองมากเลยไม่ไปไหนเลยอยู่ตลอดเลยอ่ะ
อยาก มา
ไม่ไม่แต่ปาก
เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนขอสามคำสาม
สามคำสามคำ
ขอสามคำสามคำให้หกกับสองค่ะ
อยู่นานจริง
สวยรวยมาก
สวยเลิศเชิดค่ะ
เอ่อพิมพ์ลูกตาล คิดไม่ออก
ลาเรีย
สามคำคิดไม่ออกอ่ะคิดเร็วแล้ว
เดี๋ยว
เฮียก่อน
เราตลอด
อ่าไปกลุ่มต่อไปนะคะ
เดี๋ยว
กลุ่มไหนดี เราจะไปไหนกันดีเรา
หรือเราแตมจะไปกระจิบ
เราไปไหนกันดีคะ
อ่าเราจะไปกันที่กลุ่มนู้นไหมหรือยังไงหรือจะไปไหนหรือเราจะไม่ไปแล้ว
เอ่ม กลุ่มนี้ก่อนก็ได้ เรามา เพื่อนหลับอ่ะ
กลุ่มนี้กันดีกว่ากลุ่มนี้กลุ่มนี้ค่ะกลุ่มนี้
ไปกลุ่มไหนดีคะพิธีกรคนใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะตัวเองหน่อยนะคะ
แนะนำตัวเองหน่อย
เร็วไปไหมเนี่ยมึงเร็วไปไหม
จินนี่ค่ะ จีน่าค่ะ
แนะนำตัวเองหน่อย
พิมพ์ค่ะ
ฟองค่ะ
พัดค่ะ
แอมค่ะ
เพชร
จันมิน
วันนี้พวกเรามากับคำถามว่า
หกห้าสอง
หกกับสองสวยหรือรวยคะเรื่องหนึ่งอย่างค่ะ
เอ่มทั้งสวยทั้งรวยไม่ได้เหรอคะ
สวยสองอย่างไม่ได้
ไม่ได้ค่ะได้อย่างเดียว
เขาไม่ผิด
งั้นสวยค่ะสวยค่ะ
เขาเป็นจอ ทำไมอะคะ
ก็เพราะว่าเราสวยไงคะ
อ่ะค่ะ
สวยค่ะสวยเหมือนกัน
ทำไมคะ สังเกตจากคนนี้
ก็ดูหน้ายังไม่รู้อีกเหรอคะ
สามคนนะคะ
รวยค่ะ
ทำไมคะ
รวยแล้วก็สวยได้ค่ะ
อ่า
สวย รวย รวยค่ะ
ขอสามคำก็ให้เราหกคำตอบด้วยค่ะ
เอิ่ม รักสุดใจค่ะ เอาอะไรดีวะ ข้ามก่อนค่ะ
แซ่บทุกคน
รักเพื่อนมาก รวยสุดๆ รักที่สุด
กลับมาที่คนเดิมค่ะ
โอเค love you จุ๊บ
เย้ กลุ่มต่อไปใครอ่ะค่ะเดนโกแล้วพิธีกรของเราวิ่งวิ่ง
ใครมาวะ
แล้ว
แล้ววิ่ง
แนะนำตัวหน่อยค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัว
แนะไปแล้ว
แนะนำแนะนำตัวค่ะเมลินค่ะ
ไปแล้ว ไปแล้ว
สามคำ
หวัดดีหวัดดีหวัดดี
ชื่ออะไรคะ
ชื่อมารินนะ
ชื่อฟ้าค่ะ
หมิง แอ
เย้วันนี้เรามาตอบคำถามว่าหกรับสองสวยหรือรวยคะ
สวยค่ะ
อะไรนะคะสวยหรือรวยทำไมถึงสวย
ทุกคนค่ะ สวย สวยค่ะ
เกิดมาก็หน้าตาดีอยู่แล้วเลย
รวยมั้ย
รวย
สวยดูเราดูเรา สวย
ขอสามคำให้กับหกทับสองด้วยค่ะ
เก่งมาก
เก่งเก่งมากค่ะ
อย่าลืมกัน
รักเพื่อนมาก
เฮ้ย อะไรอ่ะ
สนุกดี อยู่มานานแล้วกัน
ไปไปกันต่อเราพี่โดนค่ะกำโดนค่ะ มุกมันยังค่ะ
ตื่นแป๊บ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ
ดารา
เก่งค่ะ ชื่อชื่อมุกค่ะ ชื่ออะไรคะ
เออฮะ
ชื่ออะไรคะ
แอม
ชื่ออะไรคะ
แพลวค่ะ
ออมค่ะ
แตนค่ะ
วันนี้พวกเรามากับคำถามว่าหกทับสองสวยหรือรวยคะ
ทั้งสวยและรวยค่ะทั้งสวยและรวย
ว่ามันสวยมากค่ะ
สองอย่างป่ะ ถ้าสวยมันก็ต้องรวยปะวะ
โอ้โหจริงจัง เห็นด้วยเห็นด้วยเมื่อกี้
เฮ้ย อะไรอ่ะ
สวยและน่ารักแล้วก็รวยด้วยค่ะ
รวยสวยค่ะ
ขอสามคำให้กับหกทับสองค่ะ มุกแม็กแม็กค่ะ มุกแม็กแม็กมันหลับตลอดตอนค่ะ
เป๊ะเวอร์เวอร์สวยรวยมากค่ะ
สวยได้อีกค่ะ สวยได้อีก
น่ารักเวอร์ค่ะ
สามคำค่ะ
สวยสุด
เย้มุกขอแก้ตัวค่ะ
สวยมากมาก
เออค่ะสวยค่ะสวย
เหลือสามติ่งนะคะสามติ่งสาม
เฮ้ยฮัลโหลชื่ออะไรคะ
ชื่อมินค่ะ
คิดยังไงกับหกทับสองคะสวยหรือรวยคะ
รวย
ทำไมถึงรวยอะคะ
รวยอ่ะรวยอ่ะ ก็รวย กูชอบคนรวย
โอ้ยคนรวยคนรวยใครจะจีบคนนี้ขอคนรวยค่ะ ขอสามคำให้หกทับสองค่ะ
รักมึงมาก
เย้สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อทีมค่ะ
คิดยังไงคะสวยหรือรวยคะ
รวย
ทำไมรวยอะสวยอยู่
รักมาก
สวัสดีค่ะ
ๆ ชื่อทิพย์ค่ะ
คิดยังไงกับคำถามคะเก๋
สวยค่ะ
ทำไมถึงสวยคะ
ก็เราสวย
โอ้ยชอบ
ขอสามคำให้ของทั้งสองค่ะ
รักนะจุ๊บ
รักนะจุ๊บฮัลโหลฮัลโหลชื่ออะไรคะ
สกาค่ะ
ขอสวยหรือรวยคะ
ล้างเป็นกระแพง
สวยหรือรวย
สวยค่ะ สวย
ทำไมถึงสวย
ก็เพื่อนเพื่อนๆหลายคนสวยค่ะ
ขอสามคำให้ของทั้งสองค่ะ
เอ่อรักมากๆค่ะ
พูดอะไรก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อ
สวัสดีค่ะ ชื่อปิ๊งค่ะ
ชื่อแพรค่ะ
คิดยังไงกับคำถามคะสวยหรือรวย
สวยค่ะ
ทำไมถึงรวยอะคะ
เพราะว่าเพราะว่าใช้ไอโฟนค่ะ
สวยหรือรวยคะ
สวยค่ะ
ทำไมถึงสวยอะ
ไม่มีไอโฟน
ขอสามคำให้ของทั้งสองด้วยค่ะ
รักเพื่อนมาก
เจ๋งสุดๆ
เย้
อ่าคนสุดท้ายนะคะตากล้องของเราค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวยด้วยค่ะ
อืมขอรวยแล้วกันนะคะ
จริงเหรอคะ
มีพร้อมแล้วค่ะ
เพื่อนพร้อมมันไม่พร้อมบอกให้
ขอสามสามคำ
ขอสามคำค่ะสามเอง
เอง
เอาสามคำให้หกทับสอง
สามคำเพิ่มอย่าที่ครูค่ะ รักเพื่อนเวอร์ค่ะ
โอ๊ย
รักเวอร์เวอร์
มันเวอร์ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะจบด้วยบรรยากาศห้องนะคะ บ๊ายบา
เราจะเต้นกันนะคะ
ย บ๊ายบายแล้วโอ๊ย
บ๊าย นี่เพื่อนบอกให้เพื่อนบ๊ายบายเร็ว
เล่นเอ่อตบท้ายด้วยเพื่อนเล่น
ทุกคนบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเลยบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายกล้องหน่อยค่ะ
บ๊ายบาย
ทำไมเด่นจังวะ
เราเราจะจบเราจะ
วิท ลงท้ายด้วยครูที่ให้เราเต็ม
เราจะจบเราจะจบด้วยครูสวิตนะคะ
ให้เราเต็มยี่สิบ
เราจะจบด้วยครูสวิต ครูสวิตบ๊ายบายกล้องหน่อย